สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านนะครับและก็ขอสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งมือหนึ่งมือสองที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันอังคารนะครับวันอังคารที่ สิบสาม เดือนมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับสำหรับ คลิปนี้ผมจะพามาชมสินค้าในส่วนของ Power Amp นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่ายังมองหา Power Amp นะครับราคาบ้านๆราคาถูกๆนะครับเอาไว้ใช้งานกันนะครับก็เอาแวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับ หลายช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก นะครับพี่เนตรคำมีภักดีเพจร้านพิเนตออดิโอครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับจะเป็นตัวเข้ามาเมื่อวานนะครับ Modify สามพันหก วี แซด นะครับเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยใหญ่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับสภาพสวยนะครับก็หน้าจอดิจิตอลนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับอุณหภูมิต่างๆนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ขับสิบแปดได้ข้างละสองข้างละสามได้นะครับสำหรับ Modify เอ็ม ซี สามพันหก วี แซด นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับจะมีตำหนินะครับฝั่งหนึ่งนะครับหู ไม่มีมานะครับสำหรับตัว Modify สามพันหก วี แซด นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับใช้งานปกตินะครับสนใจก็ inbox โทรสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ วาเทค นะครับในซีรีส์ สองพันสี่ อาร์ เอส นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวหนึ่งฟิลนะครับเป็นรุ่นหนึ่งฟิลนะครับตัวนี้สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ วาเทค สาม สองพันสี่ นะครับตัวนี้ สองพันสี่ อาร์ เอส นะครับผมใช้งานปกตินะครับแอมบิดนะครับผมแรงๆนะครับครับ สิบแปดข้างละสองได้นะครับเสียงกลางใสๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp ประกอบนะครับสามแท่นด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับเป็น Power Amp ประกอบนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้จะเป็น แอมบิดนะครับวงจรบิดนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp ถูกๆนะครับราคาบ้านๆก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอแท่นนี้นะตัวนี้สวิตช์สีแดงนะครับปิดเปิดสีแดงตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp ประกอบอีก สองแท่นล่างนะครับ ที เอ็น ที นะครับ เอ็น ที เอ็น นะครับขออภัยนะครับ เอ็น ที เอ็น นะครับตัวนี้ราคาแท่นละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อ เอ็น พี อี นะครับ ซี สาม หก เอช นะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงนะครับตัวนี้ สิบแปด ได้ข้างละสองข้างละสามได้นะครับสำหรับตัว ซี สาม หก เอช นะครับตัวนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดอกลำโพงนะครับกำลังวัตต์ของดอกลำโพงของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ ที่ตามสเปคนะครับตัวนี้ข้างละสองได้สบายๆนะครับสองถึงสามนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อีกซีรีส์หนึ่งนะครับจะเป็นในส่วน อี สามพัน นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับของค่าย เอ็น พี อี นะครับตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เอ เจ สามพัน วี แซด นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Modify นะครับมีทั้งซีรีส์ พี เอ็ก เอส เจ็ดร้อย พี เอ็ก เอส แปดร้อย นะครับแล้วก็จะเป็นขวามือนะครับ พี เอ็ก เอส สองพันสองร้อย นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว พี เอ็ก เอส สองพันสองร้อย ครับแล้วก็จะเป็น Royal นะครับ Royal เป็นตัวซีรีส์ เค แปดร้อย นะครับ แปดพัน บาทนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับมาดูในส่วนของ mix บ้างนะครับ ตัวนี้มาเมื่อวานนะครับเป็น mix ยามาฮ่าแท้นะครับ เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ผมซีลกันฝุ่นไว้นะครับใช้งานปกตินะครับสำหรับตัวนี้นะครับสภาพใหม่มากนะครับปกติทุกช่องนะครับราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับพร้อมเอฟเฟกต์แท้นะครับสำหรับตัวเอฟเฟกต์ในตัวนะครับแล้วก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับดูกันนะครับตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์มานะครับสำหรับตัว ยามาฮ่าเช่นกันนะครับตัวนี้จะเป็น เอ็ม จี สอง ศูนย์หก นะครับ เอ็ม จี สองศูนย์หก นะครับอาจจะ แป๊บนึงนะครับตัวนี้ซีรีส์นี้เลยนะครับ เอ็ม จี สองศูนย์หก ซี นะครับ ยู เอส บี นะครับตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับต้องใช้เอฟเฟกต์นอกนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับผม แล้วก็จะเป็นมาดูในส่วนของ mix ดิจิตอลบ้างนะครับมี เอ็ก เอ สิบสอง นะครับตัวนี้มีอยู่สองตัวนะครับตัวนี้ สำหรับ mix ดิจิตอลนะครับตัวนี้เพิ่งมานะครับผม เอ็ก เอ สิบสอง นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับชอบตัวไหนก็เลือกดูได้นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เอ็ก แอร์ สิบสอง นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสิบสองช่องนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของด้านล่างนะครับเป็น Behringer เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack นะครับ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้สภาพใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็น Yamaha นะครับเป็น Power Amp Yamaha นะครับตัวนี้รุ่น พี ห้าพัน เอส นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่แท่นละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Matrix นะครับ Matrix อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เอ่อ เก้าพัน ห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับมีอยู่สองแท่นนะครับสำหรับ Matrix Audio นะครับฟุกนะครับผมฟุกราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับสำหรับฟุกนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวฟุกในซีรีส์ สามพันหกร้อย นะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับฝากร้านเล็กๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ